เอางี้ก่อน begin with the end in mind ถามว่าเราจะต้องรู้เรื่องพวกนี้ไปทำไม เพราะว่ามันกระทบกับลูกค้าสำหรับใครที่ทำโครงการอยู่ แน่นอนต้องรู้อยู่แล้วมันกระทบกับลูกค้าเรา ลูกค้าเราจะกู้ซื้อโครงการเราได้ยากขึ้น แล้วมันกระทบกับคนที่กำลังจะเริ่มกู้ก่อสร้าง developer ทั้งหลายแหละที่จะกู้ก่อสร้างอะดอกเบี้ยมันเพิ่มสูงขึ้น มันทำให้ค่าใช้จ่าย ค่าดอกเบี้ยที่เราจะกู้เพื่อที่จะมาสร้างเนี่ยเพิ่มเยอะขึ้น ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องมาทำความรู้จักกับโอ๊ยอะไรมันคือ MLR อะไรคือ MOR MRR มันเกี่ยวอะไรกับชีวิตเรานะ แต่ก่อนวีก็งง แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยลูกค้าเราเยอะมากเราก็ต้องรู้เนาะ แล้วก็เราก็ต้องกู้สร้างโครงการด้วยใด ๆ ดังนั้นแล้วเราก็ต้องแบบรู้ของพวกนี้ไว้ เพื่อที่ว่าจะมาคำนวณค่าใช้จ่าย ต้นทุนในการทำโครงการของเราด้วยนะคะ ก็คือตัว MLR เนี่ยก็คือ minimum loan rate ก็คืออัตราที่ธนาคารพาณิชย์เรียกเก็บจากลูกค้าชั้นดี อันที่ 2 MOR เนี่ยก็คือ minimum overdraft rate นะคะ อันนี้หมายถึงว่าดอกเบี้ยธนาคารพาณิชย์ที่เรียกเก็บจากลูกค้าใหญ่ชั้นดีประเภท วงเงินเบิกเกินบัญชีคืออะไรก็คือ OD ที่เราเอามานั่นแหละ ทุกคนเคยได้ยินไหมเงิน OD ที่เราเอามาใช้ในการหมุนในโครงการอสังหาริมทรัพย์อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ MRR สุดท้ายก็คืออัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารพาณิชย์เรียกเก็บจากลูกค้ารายย่อย อันนี้แหละค่ะ ที่เป็น rate ที่จะต้องรู้เพราะว่าลูกค้าก็จะต้องไปยื่น